สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะคลิปนี้อ่ะมาพบกับเบโนหนึ่งอีกคือเก่าคลิปนี้อาจจะมาลินเป็นตัวละครลีโอมอสเนาะทุกคนเนาะเออแต่ว่าคลิปนี้จับลีโอมอสมาลินเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนะกันว่าลีโอมอสจะแบกทีมได้หรือบ่นะเออเนาะทุกคนเนาะก็คืออ่าช่วงนี้นี่แบบหาลินลีโอมอสนี่เดี๋ยวบอกเลยว่าโคตรยากเลยเนาะทุกคนเนาะใน rank อ่า rank เทพ rank อ่า epic เนี่ยทุกคนส่วนหลายนี่เขาจะมักแบนเนาะทุกคนนะเออเพราะว่าช่วงอาซีซั่นนี่บอกเลยว่าลีโอมอสนี่มัน nerf ขึ้นนี่แบบโคตรแรงเลยเนาะทุกคนโอ้แบบแห้งเลยแหละทุกคนเออถ้าว่ามากับแองเจล่าเนี่ยแบบว่าโอ้โหโคตรโคตรตึงเลยแหละเนาะทุกคนเนาะอ่าสองตัวเกกะขอฟังไปก่อนเนาะทุกคนเนาะอ่าเฮามาเว้าเรื่อง TikTok เนาะทุกคนเนาะสำหรับสอง TikTok เบโนหนึ่งผู้ติดตาม สองหมื่นสามพันนั่นเนาะทุกคนเนาะอ่าที่มีอ่ายอดไลค์สี่แสนกว่าๆเนาะทุกคนเนาะสำหรับสองนั้นแม่นว่า โมฆะเลยเนาะทุกคนเนาะเอาบ่ได้เนาะทุกคนเนาะก็คืออ่าใส่รหัสแบบสองลำดับเนาะทุกคนเนาะอ่าใส่รหัสสองชั้นเพิ่มความปลอดภัยนะสุดท้ายแล้วก็เอาบ่ได้เนาะทุกคนก็คือแบบลืมรหัสจบเลยเนาะทุกคนเนาะโอ้โหแบบว่าน่าเสียดายเนาะทุกคนให้เอาบ่ได้ก็ส่วนนี้ก็หาซื้ออ่าช่องใหม่เนาะทุกคนเนาะตัวนี้ก็สิลงช่องนี้ไปก่อนเนาะทุกคนเนาะพอติดตาม แปดพัน นี่แหละเออจังได๋ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะทุกคนที่สำคัญก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube เนาะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้แน่เนาะทุกคนเนาะอ่าก็ขอฝากส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะขอยังบ่หลายขอฝากช่อง YouTube นี่แหละทุกคนอ่ามาเบิ่งในเกมเฮาดีกว่าเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้เฮาก็ขอไล่ฟาร์มกันไปก่อนเนาะทุกคนเนาะเออเอา buff ไปก่อนเนาะทุกคนเนาะอ่าเฮาต้องฟาร์มให้ไวเอาเครื่องไวเอามาจังหวะนี้แองเจล่าก็มาทันใจแล้วเนาะทุกคนเนาะมาเปิดนาทีขึ้นมาจังหวะนี้แทงไปหนึ่งบาทเรียบร้อยเนาะทุกคนโอ้โหเฮาบ่ได้ฆ่าแองเจล่าฆ่าไปเนาะทุกคนเนาะโอ้ถือว่าแองเจล่านี่ได้เปรียบเลยได้ทุกคนเออไปขึ้นไผนี่ก็โอ้โหถือว่ากินเปรียบกันลีเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าบ่ได้ฆ่าก็มันได้ช่วยถ้าว่าได้ฆ่าหลายนี่แบบว่าฆ่าบ่ได้เลยทุกคนมีแต่เอ็งเอ็งเอ็งเออทุยมีแต่แองเจล่าฆ่าเนาะมาจังหวะทุกคนโอ้โหแทงแทงเราอ่าดึงเขาในฐานเนาะสุดท้ายแล้วก็แตกนะทุกคนนะทุยในป้อมทุกคนเออบ่แม่นฐานเนาะทุกคนนะอ่าตัวที่ว่ามันอยู่นอกนี่เขาเอิ้นป้อมเนาะทุกคนเนาะตัวที่ว่าฐานหั่นเป็นบอลเกิดเนาะทุกคนอันนั้นเขาเอิ้นฐานมาจังหวะนี้ทุกคนเอาวาเลียอีกคือเก่าทุกคนมาจังหวะนี้โอ้โหว่าไปได้เนาะทุกคนเนาะ อ่ามาจังหวะนี้รอเราเนาะทุกคนเนาะมายืนอยู่ในป่าสงสัยเราจะบ่เห็นทุกคนมาจังหวะนี้เราออกมาแล้วคนเปิดขึ้นจังหวะนี้จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าโคตรแรงแล้วเนาะลีอมวดนี่ทุกคนโอ้โหมันเกินไปนะด็อกเตอร์เกินไปอ่าพอได้โอกาสเฮาก็ตีเต่าไปเลยนะทุกคนเออผู้ใดที่ว่าสายฟาร์มสายปลานี่ทุกคนขาดบ่ได้ก็คือเต่านะคนมีโอกาสได้เต่านี่ถือว่าโอ้โหโอเคแล้วแหละทุกคนเออเลเวลนี่ขึ้นไวหันนะเอามาจังหวะนี้ก็มาเอา buff อ่าม่วงต่อเนาะทุกคนเนาะ buff ม่วงที่เนาะอันนี้เนาะคือจะเป็น buff ม่วงเลยทุกคนเออเขาจะว่าลิ้นเกมมาจนสิเฒ่าอะไรยังบ่ทันฮู้ buff ม่วง buff แดง <laughs> อ่าหากตี buff ตีหยังไปก่อนนะทุกคนโอ้โหปล่อยทีมเฮากันไว้ก่อนสำหรับสกอร์ตอนนี้เดี๋ยวโอ้โหบอกเลยว่าอ่าสกอร์เฮานี่เสียเปรียบนะทุกคนเนาะเฮามีอ่าสกอร์สอง สองอ่าสอง kill เองเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสำหรับสกอร์ภายกงกันขาบนี่ได้หก kill ไปแล้วเนาะทุกคนเนาะสกอร์รวมมาจังหวะนี้แองเจล่ามาคือเก่าทุกคนโอ้แองเจล่าแบบว่าโคตรเห็นใจแล้วเนาะทุกคนแบบว่าฮู้เลยนะว่าทุกคนควรบอกตอนใดตอนใดเนี่ยแบบว่าโอ้โหโคตรโคตรได้เรื่องเลยทุกคนสำหรับแองเจล่าผู้นี้ก็บอกเลยว่าบ่ได้ว่าอ่าเป็นผู้ชายธรรมดาเด้ทุกคนเออเป็นผู้สาวอะนะเออบอกค่อยๆทุกคนเออ <laughs> บอกเลยว่าโอ้โหแล้วลิ้นตึงนะทุกคนได้ใจลิ้นโอ้โหแล้วไอ้อีกอย่างไอ้ก็มาเข้าขึ้นนะนะเออไอ้มาขึ้นนะนะ <laughs> ไอ้มากให้ขึ้นนะนะทุยมันเป็นเหลืองแล้วมาจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหว่าสิเอาวาเลียทุกคนวาเลียนกะบ่เข้ามาเลยนะทุกคนจังหวะนี้รออันตีมาทุกคนรอบ่ไหวแล้วถอยก่อนทุกคนเออว่าสิรออันตีมาเลยสิเปิดสองตัวนั่นเลยทุกคนบาดังกับวาเลียนะทุกคนแต่ว่าบ่เป็นหยังทุกคนมาตีเฮ้ยนักยิงเรามาทุกคนมาจังหวะนี้ถอยก่อนทุกคนโอ้โหแทงเราเปิดโล่มาจังหวะทุกคนหนีจังหวะนี้หนีหนีหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหือยังเข้ามาทันอีกทุกคนมาจังหวะนี้จังหวะนี้แทงเข้ามาซอยนะทุกคนโอ้โหออกไปก่อนนะทุกคนเนาะถือว่าหลอดไปทุกคนขอบใจที่ว่ามาซอยนะสุดท้ายแล้วแทงเขาก็ตายโอ้โหขอโทษน้ำหลายๆ <laughs> ขอโทษน้ำลายเปื่อนนี้ป้าแต่ว่าเขาสู้กับตายหมดซองเนาะทุกคนเนาะก็อ่าเขาก็ต้องถอยเขาเบิ่งเกมก่อนนะทุกคนสิไปสู้เลยบวกเลยนี่อ่าตายน้ำกันนี่ก็เออมันก็บ่ไหวนะทุกคนเนาะอ้าวมาจังหวะนี้เขาก็เอาบัฟแดงต่อเนาะทุกคนอ่ะอ่าตีบัฟไปเลยอ้าวอุตส่าห์เขาไปสวยละนี้โอ้ขอโทษน้ำลายเพื่อนเออใต้หนึ่งก็ดีกว่าใต้สองเลยเนาะทุกคนนะเราได้คิวหนึ่งก็ดีกว่าอ่าเราได้สองคิวได้เนาะทุกคนเนาะก็เห็นใจกันแล้วเนาะทุกคนเมื่อกี้นี่ก็สังเกตว่าเลือดกันยังนิดเดียวเองทุกคนถ้าพี่สู้ก็สู้เราบ่ได้คือเก่าอีกอย่างอันตีก็มากก็ก็บ่ทันนะถ้าสู้เลยนี่ก็คือตายเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะก็บ่เป็นหยังทุกคนเออสงครามมันทันจบอยู่เผานับศพทหารทุกคนเออเกมบ่ทันจบอยู่สิเผาอ่าหัวหอนไปเนาะทุกเกมมันก็มีการผิดพลาดมีอ่าการเปลี่ยนแปลงมาจังหวะนี้ทุกคนเออแองเจล่ามาจังหวะนี้เปิดอันตีขึ้นมาจังหวะนี้วาเลียมอนนารอดทุกคนมาจังหวะนี้เปิดจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหเขาอ่าโดนวงล้อมของนักยิงเนาะทุกคนเนาะโอ้โหถือว่าหลอดไปเนาะทุกคนเนาะมาจังหวะนี้จังหวะนี้เคลียร์บัฟเขาเออทุยเคลียร์คีบเข้าไปเนาะทุกคนโอ้โหนักยิงสีนี้เลยหรือบ่เฮ้ยนักยิงนักยิงนักยิงมาจังหวะนี้โอ้สกิลหนึ่งมาจังหวะนี้แทงไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าบ่หลอดไปเนาะทุกคนเนาะถือว่านักยิงเขาอ่าทุยนักยิงเขานี่ก็โง่ไปจังหนึ่งเนาะทุกคน <laughs> ของพอหลอดกับบ่กลับเนาะทุกคนเนาะโอ้ยเนาะก็อ่ะเกมมันก็มีเกิดมีบ่เกิดเนาะทุกคนตาบ่เกิดก็มีบ่มีไผดอลินสนะเมื่อทุกตาเนาะทุกคนเนาะสีอันดับโลกก็ยังก็ตามเลยทุกคนเออสังเกตเบิ่งอ่าไผที่บ่ฮู้ก็เข้าไปเบิ่งโลดทุกคนเออผู้ที่ลินว่าติดอันดับโลกอันดับอิหยังไปเบิ่งโลดมันก็ยังมีแพ้หมดบ่มีไผดอกที่ว่าเอาชนะคู่ตามันก็ต้องมีล้วนแต่มีการผิดพลาดบ่มีไผดอกสิว่าเออมีแต่โป้เท่านั้นทุกคนที่ว่าเอาอาชนะได้ทุกตามีแต่โป้เท่านั้นเนาะทุกคนเอามาจังหวะนี้เปิดอันตีมาทุกคนโอ้โหบ้านนั้นก็ว่าเลียนทุกคนมาจังหวะนี้ว่าจะขาว่าเลียนทุกคนบ่ฮู้ว่าลาเลียนไปไสแล้วสุดท้ายแล้วก็รอดไปเนาะทุกคนเปิดอันตีถิ่มไปละเนาะทุกคนถือว่าบ่ได้ไปเนาะทุกคนเนาะอ่าก็บ่เป็นหยังทุกคนเออเอาโอกาสหน้าเนาะทุกคนมาจังหวะนี้ก็ตีอิหยังวะเขาเอิ้นอิหยังวะเนี่ยบ่นี้วะเออมาจังหวะนี้ก็มาตีคีบคีบต่อเนาะทุกคนมาตีคีบก่อนเอออ่าจังหวะนี้ก็เคลียร์คีบเคลียร์หยังไปก่อนอ่าเดี๋ยวรอติดตามมันเนาะทุกคนเนาะรอติดตามเบิ่งเออว่ามันสิโหดหรือบ่เออส่ำนี้ก็เกินแล้วเนาะทุกคนเนาะสำหรับสกอร์ตอนนี้ก็เก้าเก้าเนาะทุกคนเนาะถือว่าเฮาก็นำสกอร์มาได้เสมอแล้วเนาะทุกคนเนาะเอาเฮาก็พิมพ์ไปมั่วๆ เออก็พิมพ์ไปว่าจะได้แล้วบัดนี้อ้าวบ่ได้เบิ่งนะทุกคนนะเออบอกเอ็งเจลามาซิงเนาะทุกคนเนาะเออมาซิงด่วนว่าซะเออบอกเอ็งเจลามาจังหวะนี้เอ็งเจลาได้ขาไปเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งนำกันจังหวะนี้ทุกคน จังหวะนี้เอ็งเจลามาแล้วโอ้โหทันใจจริงๆเนาะทุกคนมันจังหวะนี้เปิดอันตีขึ้นมาแลนดังยิงแล้วโอ้โหมาเขาในอันนี้ทุกคนโอ้เกิน สามสี่ บาทเขาไปบ่ได้แล้วนะทุกคนต้องบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วก็บ่รอดจังหวะนี้ขออีกขออีกเรียบร้อยทุกคนเอ้ยมาจังหวะนี้วาเลียนมาจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยขาสองไปเลยทุกคนขาสามโอ้โหขาบ่ทันมาจังหวะนี้ขาสามเลยจังหวะนี้ต้องได้ขาสามเลยทุกคนมาจังหวะนี้เปิดอันตีทุยเปิดสกิลหนึ่งแทงไปทุกคนโอ้โหบ่ได้ทุกคนมียาเก็บไปสองเฮาได้สองนะทุกคนเลยบ่ได้ขาสามขาสี่สำนะทุกคนเนาะอ่าก็บ่เป็นหยังทุกคนสุดท้ายแล้วเฮาก็เป็นคนอ่าช่วยหั่นแหละเออบ่ได้ขาก็ได้ช่วยก็ยังดีหั่นนะน้องสาวเออมาจังหวะนี้เฮาก็เปิดหลอดเลยนะทุกคนเนาะอืมเปิดหลอดหมดสี่ตัวเลยทุกคนบอกเลยว่าแป๊บเดียวแตกเนาะทุกคนนะ <laughs> แป๊บเดียวแตกเลยโอ้โหสี่ตัวตีตัวเดียวนะทุกคนมันก็เกินไปนะมาจังหวะนี้เฮาก็รอเก็บบัฟแดงไปก่อนเนาะทุกคนเนาะรอหลอดเฮาเกิดออกมาเนาะทุกคนอ่ามีแต่ว่าทารอทาซิงเลยทุกคนเออบอกเอ็งเจลาว่าเตรียมซิงเลยมาจังหวะนี้ทุกคนเปิดอันตีมาเอ็งเจลาต้องมาเลยจังหวะนี้เฮ้ยยังบ่ทันมาทุกคนมาจังหวะนี้เอ็งเจลาว่าโอเคมาจังหวะนี้จังหวะนี้เอ็งเจลามาแล้วทุกคนจังหวะนี้จังหวะนี้ว่าจะได้เรียบร้อยทุกคนเนื้อเทปเนาะทุกคนอ้าวบาดังเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหบ่ได้ขาเนาะถือว่าแทงเฮาขาไปเนาะทุกคนมาจังหวะนี้มีโอกาสก็เก็บบัฟนี้ไปเลยทุกคนเออมาจังหวะนี้มันจะได้ลุยต่อเลยเพื่อนเออลุยต่อเลยมันจะว่าโอ้โหนักยิงเราไปตัดหลอดเนาะทุกคนเนาะนักยิงเราอยู่ลุมมาจังหวะนี้ว่าจะมาลัดนักยิงเราเนาะทุกคนเอามาลัดกับบ่ได้ทุกคนถือว่าเรากลับฐานไปก่อนมาจังหวะนี้เปิดอันตีขึ้นมาจังหวะนี้มาเฮาแลนมาโอ้โหเก็บไปได้หนึ่งคิวเออบ่แม่นทุกคนบ่ได้เก็บมันมาจังหวะนี้ขอขอตัวเดียวนี่เรียบร้อยทุกคนเออถือว่าปั้นกันคนละคิวสองคิวเนาะทุกคนเนาะเออมีสามตัวเก็บปุละตัวนะมาจังหวะนี้คนเนาะเอ็งเจลามาคือเก่าจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนเปิดนันตีมาจังหวะนี้นักยิงของเราสิไปใส่จังหวะนี้แทงไปเฮ้ยบ่ถือเนาะทุกคนโอ้เรียบร้อยทุกคนแล้วก็สิดดาบไปอ้าวบ่ได้คาทุกคนเอ็งเจลาคาไปเนาะทุกคนเนาะเอามาจังหวะนี้ว่าจะได้เอาบ่แทงหรือบ่อ่าบ่เอามาจังหวะนี้ก็เตียบัฟไปเลยเนาะทุกคนบ่ให้เราอ่าเอาบัฟปลาเลยแหละทุกคนเออบ่ให้เราได้เลยมาจังหวะนี้ทุกคนอ้าวสกิลออกซ้ำทุกคนเนาะว่าสิสกิลใส่ทุกคนอ้าวก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะถือว่าเข้าไปก็บางทีอาจจะตายได้เพราะว่ารูบี้เรามานะถ้าว่ามา รูบี้อาจดึงเขาไปขยับได้มาจังหวะนี้ทุกคนมาจะได้เอ็งเจลาเตรียมซิงอะไรทุกคนอ่าออกกอกันเวทในจังน้อยมาจังหวะนี้เปิดอันตีมาโอ้โหจังหวะนี้สาม สี่จังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหได้ขาแต่สองเองเนาะทุกคนบ่ได้ขาสามเฮ้ยจังหวะนี้รูบี้ดึงเข้าไปทุกคนโอ้โหเกือบแตกนะทุกคนมาจังหวะนี้ร้อยเอาเตละบาททุกคนอันเออแบบสกิลมันมาสามวินะคูดาวของมันนะมาจังหวะนี้เปิดอีกบาทนึงเออร้อยเอาเตละบาทเนาะทุกคนเนาะเพื่อลดความสโลว์ของเราอืมอันนี้ก็เปิดพูนฟูขึ้นมาครับเพราะบ่ได้กลับฐานไปมาจังหวะนี้วาเลียนมาจังหวะนี้เปิดอันตีขึ้นมาเอ็งเจลามาอีกจังหวะนี้โอ้โหบอกเลยว่า โคตรได้ใจแล้วนะทุกคนผู้สาวคนนี้ทุกคนเอออันนี้นี่ผู้สาวในหลินเอ็งเจลาทุกคนเนาะเพราะว่าอายมักขึ้นนะนะไออายอายมักให้ขึ้นนะนะ <laughs> ส่วนเรามาขึ้นก็ได้ใจเลยทุกคนต้องการให้ขึ้นยามใดแล้วก็มาขึ้นเลยนะ <laughs> อย่าคิดไกลได้ทุกคนเออมาจังหวะนี้บาดังมาโอ้โหถาสกิลก่อนเอ็งเจล่าที่รักเออมาจังหวะนี้จังหวะนี้เปิดสกิลหนึ่งไปก่อนทุกคนรอถาสกิลอันตีเฮามาทุกคนมาจังหวะนี้เอ็งเจล่ารอแล้วทุกคนเออเอ็งเจล่าต้องมาเลยจังหวะเปิดอันตีเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยทุกคนนี้บอกเลยว่าเอ็งเจล่าต้องมาจังหวะนี้โอ้โหไหลหัวใจไปเนาะทุกคนมาจังหวะนี้เขาก็ไล่ตีฐานไปเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าร้อยตีฐาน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 อย่างเดียวตีฐานอย่างเดียวเฮ้ยตีฐานโอ้โหโบแตกทุกคนโอ้โหว่าสิแตกเลยทุกคนมาจังหวะนี้นี่นี่นี่โอ้โหจังหวะนี้บ่ได้ทุกคนว่าสิจบเลยทุกคนมาจังหวะนี้บ่จบบ่ได้ตานี่ก็มาจบตานี่ทุกคนเฮ้ยเขามาจังหวะนี้ว่าเลียนจังได้จังหวะนี้ว่าเลียนเรียบร้อยทุกคนนี่ทุกคนว่าสิออกเลยทุกคนยังโดดเข้าไปเนาะสุดท้ายแล้วก็บ่รอดทุกคนโอ้โหทั้งป้อมยิงทั้งนักยิงแล้วมันยิงตายไปเนาะทุกคนเนาะอ่าจังหวะนี้ทีมเฮาสิจบได้หรือบ่ทุกคนโอ้โหเอ็กฟอร์ดเอ็กฟอร์ดรอดหรือบ่เอ็กฟอร์ดเฮ้ยเขาไปบวกเลยจังหวะนี้บนหน้ารอทุกคนโอ้โหมีหยะเขามาเก็บเนาะทุกคนจังหวะนี้มีหยะเขามาเก็บเอ็นจะได้รูบี้เรียบร้อยทุกคนถือว่าเก็บไปหมดเลยเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งเนาะกันจังหวะนี้ว่ามีหยะเฮาสิจบได้หรือบ่ทุกคนทานก็ยังนิดเดียวทุกคนโอ้โหยิงไปบาทเดียวแตกแล้วเนาะทุกคนถือว่าเฮาก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปเนาะทุกคนเนาะโอ้โหถือว่าเดี๋ยวมาเบิ่งสกอร์แล้วก็สกอ่าสกิลทุยมาเบิ่งสกอร์ของเฮาเนาะว่าสิได้จักคิวเนาะทุกคนเนาะเออเว้าก็บ่ถือเนาะทุกคนเนาะถือว่าเฮาก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปเนาะทุกคนเนาะไผที่เบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบคลิปก็ขอขอบใจเนาะทุกคนนะที่เบิ่งคลิปนี้อ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้แหน่เด้ออ่าเดี๋ยวมาเบิ่งสกอร์ของเฮาเนาะเออสกอร์ของเฮาก็คือได้อยู่สิบห้าคิวเนาะทุกคนเนาะใต้สามซอยเก้าถือว่าเหนือที่ไปเนาะทุกคนเนาะอ่า เอ็ม วี พี เฮาก็เป็นคนได้คือเก่าเนาะทุกคนถือว่าเฮาก็ได้ เอ็ม วี พี ไปเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะก็ขอขอบใจทุกคนอีกเทื่อเนาะทุกคนเนาะอ่าขอบใจหลายๆเนาะทุกคนเนาะใครจะให้ลิ้นตัวละครใดอาจจะให้ออกเครื่องแบบใดจะให้ลิ้นซ้ายใดเนาะทุกคนเนาะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เนาะทุกคนเดี๋ยวจะมาลิ้นให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ